นะคะ เคยมาไหมพี่ ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยมานานแล้ว
นานแล้ว
แต่มาตัดร้านนี้เคยมานานแล้ว
หรอ
ไปเลยไม่ค่อยว่างเลย หรือก็หนีไปร้านอื่น
อ๋อ
เคยมาแต่นานแล้วเคย
ช่างไม่ค่อยว่าง
ใช่ก็เลยหนีไปร้านอื่น
ก็เลยหนีไปที่อื่นซะเลย
ใช่ขี้เกียจรอมันเยอะมากอ่ะ
เป็นคนไม่ชอบรอ ต้องรอนะคะพี่
รอไม่ไหวมันเยอะจริงนะ อาจจะช่วงคนเยอะ
บ๊อบทุย บ๊อบทุย ไม่ใช่บ๊อบเทนะคะ คน พอเราตัดได้กรอบตรงๆแล้ว ก็สามารถยกนะคะ ยกแล้วก็ตัดทุกคน ยกนี่ให้เอียงนะคะ อย่ายกตรงแบบนี้นะคะ ถ้ายกตรงมันจะเป็นซอยเปิดหู ยกเอียงแบบนี้เราจะรักษาความยาวตรงนี้ไว้นะคะ แต่ว่าเราจะได้ตรงข้างบนสั้นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนประมาณนี้เห็นไหมคะ เป็นเหมือนผมตรง แต่ไม่ได้ตรงนะคะ เพราะห้องนี้มันจะสั้น ผมลูกค้ามีเขาเรียกอะไรนะ มีขวัญที่ท้ายทอย เสร็จแล้วทุกคนเราก็มาตัด วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะ คลิปนี้ให้แบบละเอียดถี่ยิบเลยนะคะทุกคน เห็นไหม เราเชื่อมไปหาช่อข้างล่างนี่ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม ไกด์ไลน์เราอยู่ตรงนี้ นี่แล้วเราก็จะได้บ๊อบทุยแบบอย่างนี้